สวัสดีครับผมแอดมิน mixgangster นะครับเราจะมาสอนวิธีเข้าเซิร์ฟแบบไม่พึ่ง ไอ พี หรือ แบบไม่พึ่ง ไอ พี หรือเวลาค้นหาเซิร์ฟไม่เจอครับ เราดาวน์โหลดเข้ามาเข้ามาที่วิธีเข้าประเทศเลยนะครับ อันนี้ดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้เลยแล้ว ก็เปิดโฟลเดอร์ เราจะได้โฟลเดอร์ตัวนี้เข้ามาเราก็ลากไว้หน้าจอเดสก์ท็อป โอเคได้ แตกทำการแตกไฟล์ครับ โอเค พอแตกไฟล์เสร็จก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มา เข้าไปเข้ามาประเทศเข้าเซิร์ฟ ลาก สามตัวนี้ออกมาแล้ว โอเค แล้วก็เข้านี่ gangster ตัวนี้ครับรอครับ โอเค play เกม ไม่ต้องสนใจครับคลิก ออกไปเลยครับ โอเคพอเข้ามา FiveM แล้วรอครับ มันจะเข้าทำการเข้าเซิร์ฟเวอร์อัตโนมัติ ประมาณนี้นะครับ นี่เข้าเซิร์ฟเวอร์ได้แล้ว รอเข้าเกม ขอบคุณมากครับ